มาต่อกันที่เรื่องราวหมัดมวยกันบ้างครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในศึก RWS ราชดำเนิน World Series นะครับก็เป็นชายหล้าภหลักบุญครับอาศัยความหนักของหมัดเอาชนะน็อกนักชกจากอังกฤษไปได้ในยกที่ 2 ครับ การแข่งขันนะครับมวยไทยรายการ RWS ราชดำเนิน World Series นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับคู่เอกเนี่ยเป็นชายหล้าภหลักบุญครับนักชกไทยวัย 26 ปีครับดวลกับโอเว่นจีลิสนักชกดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย 19 ปีนะครับในพิกัด 132 ปอนด์ครับ ชายหล้าเนี่ยอาจจะเสียเปรียบเรื่องของรูปร่างแต่ก็อาศัยจุดแข็งด้านประสบการณ์และความหนักของหมัดครับ
เลยครับโอ้โหชายล่าครับ
ไล่บุกตั้งแต่ต้นยกครับแล้วก็ปล่อยหมัดเด็ดเข้าเป้าจังๆครับส่งให้จีลิสเนี่ยลงไป
นี่ครับแม่เป็นจังหวะที่โอเว่นแกจะนะครับทรงนี้ ดูครับโอ้โหนี่ครับ
นอนนะฮะให้กรรมการเนี่ยนับแล้วก็ยุติการชกทันทีในยกที่
ศอกขวาครับดักไว้ครับ
2 ครับ
นี่
ฮุกขวานี่ครับเข้าหน้าเลยครับนี่ครับโดนบริเวณปลายคางครับแล้วก็ลุกไม่ขึ้นนะครับ
ออกหรือหมัดครับขอดูชัดๆอีกทีนึงครับเอาหมัดขวาครับนี่ครับ ขออภัยครับภาพไวๆมองไม่ชัดนี่ครับ super slow ครับ
ทำให้คู่เอกก็เป็นชายหล้าที่ เอาชนะน็อกไปได้ครับ
ชัดเจนครับหมัดขวาครับ
ส่วนคู่อื่นๆนะครับผลการแข่งขันในศึก RWS เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ
แล้วต้องบอกว่าเป็นข้างที่วิ่งเลยครับ หมัดขวาครับอีกทีครับ
คู่ก่อนเวลาคู่ที่ 1เนี่ยเป็นบ่าวปลายบัญชาเมฆแพ้คะแนนภูเดือนศักดิ์ชำนิไปครับ
ถึงก่อนศอกของโอเว่นครับ
คู่ก่อนเวลาคู่ที่ 2 ครับคาวแทนเนียชนะน็อกยกที่1 ครับชนะน็อกเสือเพชรโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับและก็มีอารัญญาวนี่แพ้คะแนนชาญคริสอพิมลศรีครับ
รับเลยครับแล้วก็วิ่งดีใจครับ ชูมือไปที่ชายล่าพอหลักบุญนะครับ ยัง รักษาฟอร์มเอาไว้ได้ครับอยู่ส่วนเกม ดีนะครับเตะขวาครับขวาอีกทีครับ
ไก่ชนเพชรแสงทองแพ้คะแนนอาวอร์ดคาซิมบ้า
สดใสกว่าครับมาแล้วครับท้าดวลชวนแรกเลยครับเอาครับโอเว่น
ช้างศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ชนะคะแนนราซูบาเซียน
อยากจะเป็นแชมป์เนี่ยต้องผ่านชายล่าให้ได้ครับ
แล้วก็ธนูเพชรวอสังประภัยชนะซูแอร์อาบูเอลฟิตไปนะครับในคู่สุดท้ายครับ
วงใน โอ้โหนี่ครับโอ้ยจีลิตครับออกน้ำเกาะ ยุ่งไหมครับแบบนี้ครับชายล่าต้องเดินครับเดินล่า
ก็ติดตามความมันแบบนี้ได้ทุกสัปดาห์กับศึก RWS ราชดำเนิน
ใครจะเดิน
World Series นะครับ
ขวาครับหล่นไปเลย